กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมผมไปเจอความลับใน Browser ผมมานะฮะ มันเป็น Browser สำหรับคนเล่นเกมนะครับผมก็เป็น Browser อะไรวะ รูปร่างหน้าตามันจะเป็นอืม เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เออตอนแรกผมโหลดตัวนี้มา แล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันมีตัวนี้ด้วย มัน จี เอ็กซ์ เนี่ยเอออะไรวะลืมลืมชื่อลืมชื่อลืมชื่อมันแต่เป็น Browser เราคนเล่นเกมครับผมเห็นคนรีวิวเยอะเลยแล้วก็ ผมไปเจอความลับมาผมเปิดคอมโดยไม่ได้เชื่อมเน็ตเว้ย มันมีกฎให้เล่นเกมเออมันไม่ใช่เกมไดโนเสาร์โดดด้วย มีเป็นด่านด่านเลยนะครับผมก็ขอพักไมค์ครับไปแป๊บนึงก่อนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยไมค์ครับเราผมไปฟาร์มของทุกอย่างเลยไปฟาร์มของและพร้อมลงเลยครับผม แต่ว่าอันนี้ขอคั่นกลางด้วยเกมนี้ก่อนนะครับผมกด spacebar เพื่อเล่นนะ มีด่านหนึ่งด่านสองนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นด่านหนึ่งโชว์ไปก่อนนะครับผม เป็นเกมเล็กๆน้อยๆเป็นมินิเกมนะครับผมนี่ เป็นไง เกมเล็กๆน้อยๆครับผมเรายิงให้สีแดงได้ครับแต่ต้องหลบสีขาวนะ และเราต้องถึงจะผ่านด่านเราต้องไปเอาเก็บเนี่ยห่วงสีทองนะครับผมแต่ละด่านนะห่วงมันจะเปลี่ยนสีเว้ยอ่าเดี๋ยวผมเล่นไปสักแป๊บก่อนเลยอืม พยายามเก็บห่วงสีทองนะครับ ให้มันเต็มหลอดนะครับผมมันจะมีหลอดอยู่ด้านบนนะครับผมเวลาเก็บแล้วปืนเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมนี่ผมก็ยิงไป สองรูสองทางครับผมนี่เก็บครั้งที่สามมันก็นี่ครับยิงสามรูนะ เล่นเพลินเลยนะจริงผมมันเล่นตอนแรกผมเล่นเพลินเลย เออ เนี่ยเก็บครั้งที่สี่นี่ครับผมมันก็จะยิงสองนัดรัวนะครับผม นี่ยิงรัวเลยเป็นไงล่ะ จึ๊บจึ๊บโอ้ยเก็บไม่ทันครับผมเก็บไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับเอาหลบสีแดงครับโดนครั้งนึงมันก็จะตายเลยนะครับผมมันไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตสองนะ โอเคครับเก็บห่วงให้เรียบร้อยครับผม และหลอดมันมีลดด้วยนะครับผมพยายามเก็บห้าหลอดด้วยความเร็วนะครับผม หลอดเหลืองด้านบนอะพยายามเก็บ ด้วยความเร็วนะอ้าวไม่ทันไม่เก็บไม่ได้หรอเมื่อกี้ เนี่ยเวลามันหมดนะครับปืนเราก็จะลดลงด้วยนะครับผมปืนเราจะลดสเปคลงโอเคเนี่ยเป็นสามนัดอ่ะ เป็นสองนัดเหมือนเดิมแล้วสองนัดรัว โอเคครับผมพยายามผ่านด่านก่อนนะ พยายามเล่นอ่าแพ้ครับหนึ่งด่าน อันนี้แพ้ดูก่อนแพ้ดูก่อนอ่าก็มีพิมพ์ชื่อได้นะผมไปเล่นกับเพื่อนได้สกอร์ผมเคยทำที่สองร้อยสิบนะครับผม โอเค อ้าวเหี้ยเอ้ย กดรีหน้าใหม่ก่อน กดรีหน้าใหม่ เออ กดรีหน้าใหม่ เดี๋ยวดูด่านสองครับว่าจะเป็นไง คลิปนี้ไม่ถึงสิบนาทีหรอก เออ เชื่อ อ่ะ ด่านสองมันก็จะเป็นสีนี้นะครับผม สีเหลือง มันทำให้เราลายตานะครับผม แต่ก็เป็นการฝึกสมาธิได้ดีเลยอ่ะ เหมือนเดิมครับผม ยิงตัวสีแดงได้นะครับ และหลบ พยายามหลบไอเนี่ยสิ่งกีดขวาง ให้เราต้องเก็บสีน้ำเงินนะครับ นี่ ผมไม่รู้ว่าด่านเยอะๆมันจะยากขึ้นไหม เพราะผมก็เล่นเพลินได้แค่ด่านนี้นะครับผม ก็ไปลองเล่นได้นะครับผม อ่ะ อันนี้ผมก็ มาแบบยังไงอะมาแนะนำให้ดูนะครับผมว่าเป็นมินิเกมเล็กๆนะครับ เหมือนเขาสร้างเป็นเกมให้เราเล่นเลยจริงๆนะครับผมก็ ไม่เป็นไรมาก คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมมาแนะนำเกมเฉยๆนะ ไปเล่นคลายเครียดข้ามเวลาได้เลยเวลาไม่มีเน็ตอะเพลินกว่าไดโนเสาร์อีกนะจริง แต่อาจจะหัวร้อนมากกว่าไดโนเสาร์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปลองเล่นนะนะ